ฉันแต่งแกมาเนี่ยก็เพื่อมาลองมือลองตีนคนในครอบครัวฉันจำเอา
วันนั้นป้าเคยทำอะไรไว้กับฉัน วันนี้เนี่ยเขาก็ทำแบบนั้นกับป้านั่นแหละค่ะ โอ้ย พี่ก๊อฟ พี่อย่าดิ้นแรงแบบนี้ได้ไหม แม่ เฮ้ย นี่ แม่มานอนอยู่ที่นี่ได้ไงคะเนี่ย
โอ้ยไม่ ไม่เสียงดังไหมเนี่ย เฮ้ย แม่ ไม่มาทำไมเนี่ย ผมกับไม้นอนอยู่ไม่ได้มานอนแบบนี้ไม่ได้นะครับแล้วนี่ แม่เข้ามาได้ไงเนี่ย ผมจำได้ว่าผมล็อกประตูแล้วนะครับ
โอ้ย จะตกอกตกใจอะไรกันนักหนาเนี่ย นี่มันบ้านของฉันฉันก็ต้องมีกุญแจห้องทุกห้องปะ
แม่คะ แต่นี่มันก็ดึกมากแล้วนะคะ ทำไมแม่ไม่นอนอยู่ที่ห้องของตัวเองล่ะ
ใช่ครับแม่ แม่จะมานอนแบบนี้ไม่ได้นะครับ พรุ่งนี้ผมกลับมาเนี่ยต้องไปทำงานแต่เช้า และแบบนี้เราจะนอนยังไงครับแม่
อืมก๊อฟ ก็แม่คิดถึงลูกนี่ตั้งแต่ลูกแต่งงานลูกก็ไม่กลับไปนอนกับแม่เลยอ่ะ ลูกไม่สงสารแม่บ้างหรอ
แม่ครับ นี่แม่ป่วยปะเนี่ย ก็ไม่นี่ แม่ครับ ผมแต่งงานมาตั้งหลายปีแล้วนะครับ แล้วตอนแม่เหงาเนี่ย แม่บอกว่าอยากให้หลานไปนอนด้วยไม่เขาก็ให้ลูกไปนอนด้วยแล้วไงครับแม่ แล้วแม่จะเอาอะไรอีก
นั่นน่ะสิคะ พี่ก๊อฟเองก็แต่งงานมีครอบครัวแล้วนะคะแม่ จะให้มานอนกับแม่เนี่ยมันก็ดูไม่ดีนะคะ แม่รีบกลับไปนอนที่ห้องนอนของตัวเองเถอะค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูกับพี่ก๊อฟเนี่ยยังต้องตื่นไปทำงานแต่เช้าเลยนะคะ
แล้วจะทำไมอ่ะ ฉันมานอนกับลูกชายฉันไม่ได้หรือไง ฮะ แล้วมันมีเหรอที่บอกว่าลูกชายฉันแต่งงานแล้วไม่สามารถมานอนกับแม่ได้อ่ะ ก๊อฟ แม่คิดถึงลูกอ่ะนี่ลูกไม่ได้นอนกับแม่ตั้งหลายปีแล้วนะ
แม่ แต่ผมโตแล้วนะครับ ถ้าแม่ทำแบบนี้เนี่ยคนอื่นจะว่าไม่ได้นะครับ
ไม่สนอ่ะ ยังไงฉันก็จะนอนอยู่ที่นี่
เอ้า
พี่ก๊อฟ ทำอะไรหน่อยสิเราจะนอนด้วยกันสามคนแบบนี้ไม่ได้นะ
แล้วแม่จะให้พี่ทำไงอ่ะ ก็แม่ไม่ยอมไปนี่ เออคืนนี้นอนไปก่อนทำไม พรุ่งนี้เนี่ยเราต้องตื่นไปทำงานเช้า เดี๋ยวค่อยคุยกันก็ได้
พี่ก๊อฟ พี่ก๊อฟ แต่แบบนี้มันก็ไม่ได้ไหมอะ อะไรวะเนี่ย
ไม่ หยิบน้ำให้ฉันกินหน่อยสิฉันหิว
แม่คะ แม่หยิบเองก่อนได้ไหมคะพอดีว่าหนูล้างจานอยู่อะค่ะมือเปื้อนหมดเลย
ที่ฉันสั่งนี่คือต้องการให้แกทำไม่ใช่มาย้อนฉันแบบนี้
แต่ว่ามือหนูเปื้อนมากเลยนะคะ
นี่แกอยากโดนใช่ไหม มันจะอะไรกันนักกันนะฮะข้อแม้แกนี่มันเยอะซะเหลือเกินเลยนะ
นี่แม่ตบหน้าหนูทำไมคะ หนูยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะคะ
ทำไม นี่ฉันแต่งแกมาเนี่ยก็เพื่อมาลองมือลองตีนคนในครอบครัวฉัน จำไว้ด้วย หืมอวดดีซะเหลือเกิน อ่ามาลูกมามาเดี๋ยวแม่ป้อนข้าวนะลูกนะอ่าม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 าโอ้ นี่อีกคำหนึ่งนะลูกนะอีกคำหนึ่ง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  อ่าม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 าโอ้ยเก่งที่สุดเลย ไง แม่บอกแล้วว่าแม่เนี่ยรักลูกที่สุดเลยจ้ะ
พี่ก๊อฟ นี่พี่ไม่มีมือหรือไง ถึงได้ให้แม่ป้อนข้าวอย่างกับเด็กอายุสามขวบอยู่แบบเนี้ย พี่กินเข้าไปได้ไงเนี่ยไม่อายบ้างหรือไงโตขนาดนี้ละ
อ่ะ อ่ะลูกมามามาอีกคำหนึ่งนะลูกนะอ่าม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 า
ครับแม่ครับ พอแล้วครับแม่ เดี๋ยวผมกินเองได้ครับแม่วางไว้ตรงนี้แหละ
ทำไม ฉันจะป้อนข้าวลูกชายฉันแล้วมันจะทำไม ฮะ น้อยเดี๋ยวนี้นี่ปีกกล้าขาแข็งขึ้นเยอะเลยนะแก ทำไมนี่มันบ้านของฉัน และอีกอย่างก็เป็นลูกชายฉันที่คลอดออกมาเองแกอย่ามายุ่งได้ไหม
แต่แม่คะ แต่พี่ก๊อฟเนี่ยจะอายุสามสิบแล้วนะคะ ถ้าแม่จะป้อนข้าวให้หลานเนี่ยหนูก็ไม่เคยว่าแต่นี่แม่ป้อนข้าวให้พี่ก๊อฟ มันไม่ปัญญาอ่อนไปหน่อยเหรอคะใครที่ไหนเขาทำกันนะ
นี่ ปัญญาอ่อนเหรอ นี่มันบ้านของฉัน ฉันจะทำอะไรก็ได้ แกมันก็แค่สะใภ้ อย่าคิดที่จะมาแย่งทุกอย่างไปจากฉัน ทุกวันเนี้ยแกก็แย่งไปแล้วนี่ ทั้งความรักที่ลูกชายมีต่อฉัน แล้วก็ทั้งเวลาอีกอะ
พี่ก๊อฟ นี่พี่ตาบอดหรือไง ฉันกับแม่นั่งทะเลาะกันอยู่เพราะว่าเรื่องของตัวเองขนาดเนี้ยนี่พี่ยังจะนั่งทำงานสบายใจเฉิบอีกเหรอ พี่หัดมีความรับผิดชอบให้มากกว่านี้หน่อยได้ไหมไม่ใช่อะไรก็แม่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 
แล้วจะทะเลาะกันทำไมเนี่ย ไม่ ไม่จะชวนแม่ทะเลาะแต่เช้าทำไม แม่เองก็เหมือนกัน จะมาทะเลาะให้มันวุ่นวายทำไมอะ ไม่ พี่มีงานที่พี่ต้องทำนะ ทะเลาะกันทุกวันแบบเนี้ยไม่เบื่อบ้างไง พี่เป็นคนกลางนะพี่ปวดหัว ทะเลาะกันเองก็ดีกันเอง คุยกันเอง ผมไม่ยุ่งด้วยหรอก
ได้ ในเมื่อพี่ทำตัวเป็นเด็กไร้ความรับผิดชอบแบบนี้ ไม่มีความเป็นหัวหน้าครอบครัว งั้นเราก็หย่ากันไปเลยหย่าให้มันจบจบกันไปเลย ฉันก็เหนื่อยแล้วเหมือนกันเบื่อมากด้วยที่พี่ทำตัวแบบเนี้ยอะไรอะไรก็แม่แม่แม่ แม่เองก็เหมือนกัน นี่ลูกโตจะมีลูกแล้วยังจะตามตื้อไม่หยุดอีก ถามจริง ตอนที่แม่แต่งงานเนี่ยพ่อแม่ผัวแม่เขาก็ทำกันแบบนี้เหรอแม่ถึงได้ทำตัวแบบเนี้ยฮะ ไม่เข้าใจอะ อะไรกันวะเนี่ย เฮ้ย
ไม่กลับมาคุยกันก่อนไม่ไม่ โถ่เว้ย ได้ อยากก็อยากอยากให้ไม่รู้แล้วรู้รอดไปเลยเบื่อแล้วเหมือนกันเว้ยเบื่อเว้ย
โอ้โอ้โอ้ลูกลูกก๊อฟก๊อฟ ไม่ต้องอารมณ์เสียนะลูกนะ อย่าอยากกับมันไปก็ดีเหมือนกันยังไงแม่ก็รักลูกอยู่แล้วส่วนเรื่องผู้หญิงอะลูกไม่ต้องเป็นห่วงนะ แม่มีเพื่อนที่ลูกสาวเขาสวยมาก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 เดี๋ยวแม่หามาให้นะลูกนะ
แม่ไม่ต้องมาพูดเลย แม่เองก็อีกคน เบื่อแม่ทั้งคู่อ่ะ ผมโตแล้วนะแม่ ผมจะทำอะไรมันก็เรื่องของผม
ก๊อฟก๊อฟก๊อฟลูกก๊อฟเดี๋ยว โอ๊ย อะไรวะเนี่ย
ฉันบอกแกว่าอะไร ฉันบอกแกว่าถ้าฉันออกมาเนี่ยอาหารต้องเสร็จละแล้วนี่อะไร จะเที่ยงแล้วข้าวเช้ายังไม่ได้กินเลย ไม่ได้ดังใจเลย เลย อีนี่เป็นใครเนี่ย มาทำไม มีธุระอะไรไม่ทราบ
ไม่ ไม่จะกลับมาอยู่กับแม่แล้วใช่ไหมลูก ไม่จะกลับมาอยู่กับก๊อฟแล้วใช่ไหม แม่ไม่ไหวกับอีกผู้หญิงคนนี้แล้วอะลูกมันตบตีแม่ทั้งเช้าเย็นเลยอะ ไม่ไม่ไม่กลับมาอยู่กับแม่นะลูกนะนะ
ฉันมีแม่คนเดียวค่ะ แล้วป้าเนี่ยก็ไม่ใช่แม่ของฉัน ฉันไม่ได้จะกลับมาอยู่กับพี่ก๊อฟ ฉันแค่จะมาเอาเอกสารของลูกแล้วฉันก็กลับ
ไม่ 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 ไม่
พูดแบบนี้หมายความว่ายังไงฮะแกจะให้ฉันหย่ากับพี่ก๊อฟและให้พี่ก๊อฟกลับไปคบกับอีเมียเก่าเหรอไม่มีทางหรอกฉันไม่มีวันเลิกกับพี่ก๊อฟจำเอาไว้
ไม่ ไม่ ไม่กลับมาอยู่กับแม่เถอะนะลูกนะนะไม่นะ แม่ไม่ไหวกับผู้หญิงคนนี้แล้วอ่ะ ตอนตอนที่ไม่อยู่อ่ะแม่ไม่ได้หยิบจับอะไรเลย ไม่ไม่ดูสภาพแม่ตอนนี้สิ นะไม่นะแม่แม่แม่ขอโทษนะลูกนะกลับมาอยู่กับแม่เถอะนะลูกนะ ผู้หญิงคนนี้มันให้แม่ทำทุกอย่างเลยอ่ะลูกนะไม่แม่ขอโทษ
ปล่อยค่ะ ฉันยังมีธุระที่ต้องไปทำต่อ ถือว่าเป็นเวรกรรมของป้าก็แล้วกันนะคะ ที่ต้องมาเจออะไรแบบนี้ วันนั้นป้าเคยทำอะไรไว้กับฉัน วันนี้เนี่ยเขาก็ทำแบบนั้นกับป้านั่นแหละค่ะ ขอตัวนะคะ
ไม่ ไม่ ไม่
ปากดีนะใช่ไหม ฟ้องดีนะใช่ไหมมาเนี่ยมาเนี่ย นี่ แกคิดเหรอว่าฉันจะยอมหย่ากับลูกชายของแก ฮะแกแกล้งเขาไปเยอะไม่ใช่เหรอฮะ
ก๊อฟก๊อฟก๊อฟลูกก๊อฟกลับมาได้สักทีนะลูกนะ แล้วเมื่อคืนลูกไปไหนทำไมลูกไม่กลับมานอนที่บ้าน ไม่ไม่ ลูกลูกเห็นไม่ไหมไม่เพิ่งออกไปเมื่อกี้ไปลูกไปไปไปตามไม่กลับมานะลูกนะ
แม่ครับ แม่จะให้ผมทำอะไรให้แม่อีก ผู้หญิงคนเนี้ย แม่ก็เป็นคนหาให้ผมเองไม่ใช่เหรอครับ ไม่เขาไม่เอาผมหรอกครับแม่ ลูกผม เมียผม เขาไม่เอาผมหรอกครับแม่ แม่ได้ยินชัดหรือยังครับ
ไม่ไม่จริงอะลูกไม่จริงไม่จริงทุกอย่างมันต้องไม่เป็นแบบนี้สิ ลูกรีบไปตามไมค์กลับมานะลูกนะไปลูกไปแม่ไม่ไหวกับผู้หญิงคนนี้แล้วอ่ะมันมันทำร้ายแม่
แม่มาพูดตอนนี้เนี่ย มันก็สายไปแล้วครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตผม และก็ชีวิตแม่เนี่ย แม่เป็นคนทำตัวเองทั้งนั้น แล้วตอนเนี้ย แม่จะให้ผมทำอะไรเพื่อแม่อีก ผมไม่มีอะไรจะให้แม่อีกแล้วครับ
ไปก๊อฟก๊อฟรีบไปตามไมค์กลับมาสิลูกไม่ไม่ให้
เป็นบ้าอะไรเนี่ย